เผยเทรนด์ฮิตดูแลสุขภาพ Gen Y Z ลุยเอาท์ดอร์เข้าป่าธรรมชาติฮีลใจ เผยแพร่ 9 พฤศจิกายน 2568 21:56 น.ปรับปรุง 9 พฤศจิกายน 2568 21:56 น.โดย ผู้จัดการออนไลน์ ผู้จัดการรายวัน 360 Decathlon ตอบรับกระแสปลายปีเปิดสาขาใหม่บางกะปิด้วยกลยุทธ์ Bring Sport Closer to People เผยเทรนด์ดูแลสุขภาพยุคใหม่ของกลุ่ม Gen Y Gen Z กิจกรรมกลางแจ้งรวมกลุ่มเข้าป่าตั้งแคมป์ให้ธรรมชาติฮีลใจ Decathlon เผยเทรนด์กิจกรรมกลางแจ้งมาแรงช่วงสิ้นปี 2568 โดยเฉพาะในกลุ่มคนรุ่น Gen Z และ Gen Y ที่หันมาใช้ธรรมชาติเป็นพื้นที่พักใจและฟื้นพลังชีวิตทั้งนี้ยอดขายในหมวดกิจกรรมและกีฬากลางแจ้งเติบโตสูงขึ้นเมื่อเทียบกับปี 2567 ที่ผ่านมา โดยเฉพาะสินค้าประเภทวิ่งมียอดขายเติบโตมากกว่า 20% และสินค้าที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมเดินป่าแคมปิ้งมียอดขายเติบโตมากกว่า 10% สะท้อนพฤติกรรมคนไทยที่ให้ความสำคัญกับสุขภาพและการเชื่อมโยงตนเองเข้ากับธรรมชาติพร้อมตอกย้ำกลยุทธ์ Bring Sport Closer to People ด้วยการเปิดสาขาใหม่ที่เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปิขยายฐานคนรักกีฬาและสุขภาพสู่โซนกรุงเทพฝั่งตะวันออก เทรนด์ใหม่ จากออกกำลังกายเพื่อสุขภาพสู่การรวมกลุ่มสร้างประสบการณ์แบบ UB Culture จากการเก็บข้อมูล Decathlon ชี้ให้เห็นว่าคนไทยยุคปัจจุบันโดยเฉพาะกลุ่ม Gen Y Gen Z กำลังนิยาม การดูแลสุขภาพ ขึ้นใหม่จากเดิมที่การออกกำลังกายคือการทำให้ร่างกายแข็งแรงมาสู่การให้ความสำคัญกับสุขภาพใจ และการใช้เวลาร่วมกับผู้อื่น มากขึ้นสะท้อนให้เห็นว่าเทรนด์ Wellness ยุคใหม่ ไม่ได้อยู่ที่ผลลัพธ์ทางร่างกายเพียงอย่างเดียว แต่คือการเข้าสังคมสร้างประสบการณ์ใหม่ที่ได้ทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจและความสัมพันธ์ผ่านกลุ่มคนที่มีความชอบคล้ายกันเป็น community ที่มีเอกลักษณ์และวัฒนธรรมย่อย UB Culture ของตนเอง สอดคล้องกับข้อมูลของกรมพลศึกษาในปี 2567 ที่พบว่าคนไทยออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเพิ่มขึ้นจาก 40.4% ในปี 2565 เป็น 44.4% ในปี 2567 อีกทั้งในปัจจุบันยังได้รับแรงบันดาลใจจากกลุ่มผู้มีอิทธิพลคนดังอินฟลูเอนเซอร์ผ่านทางโซเชียลมีเดียตลอดจนถึง กลุ่ม Running Club คลาสโยคะในสวนไปจนถึงกลุ่มเดินป่าและตั้งแคมป์ส่งผลให้การออกกำลังกายและกิจกรรมกลางแจ้งได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นต่อเนื่องและกำลังเข้ามาเปลี่ยนกิจกรรมส่วนตัวหรือกลุ่มเล็กๆสู่กิจกรรมทางสังคมที่ผู้คนได้มาเชื่อมต่อสร้างแรงบันดาลใจและเติม ตอมชีวิตร่วมกัน มิสเตอร์ดีเรนเชติ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร Decathlon ประเทศไทยกล่าวว่า เป็นเรื่องน่ายินดีที่ได้เห็นเทรนด์การรักสุขภาพการออกกำลังกายและการรวมตัวกันของ community ที่มีความสนใจคล้ายกันเกิดขึ้นมากมายในประเทศไทยยอดการเติบโตของสินค้าหมวดกิจกรรมและกีฬากลางแจ้งของ Decathlon สะท้อนให้เห็นชัดถึงความเชื่อมโยงของคนไทยกับธรรมชาติในสถานที่ต่างๆ รวมถึงการใส่ใจในการดูแลตัวเองของคนในยุคปัจจุบัน Decathlon พร้อมเป็นหนึ่งใน culture ใหม่ที่จะช่วยสร้างประสบการณ์ด้านกีฬาและกิจกรรมกลางแจ้งให้เป็นเรื่องที่เข้าถึงง่ายด้วยอุปกรณ์คุณภาพราคาคุ้มค่าและคำแนะนำที่เป็นมิตรจาก teammate ใน store ของเรา Decathlon ปักหมุดบางกะปิสร้าง Urban Active Zone ใจกลางเมือง เพื่อสานต่อกระแสรักสุขภาพที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง Decathlon เดินหน้ากลยุทธ์ Bring Sport Closer to People เปิดตัวสาขาที่ 28 ที่เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปิ ซึ่งเป็นย่านศักยภาพของกรุงเทพตะวันออกรายล้อมด้วยชุมชนมหาวิทยาลัยและสนามราชมังคลากีฬาสถาน ถือเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่แบรนด์ตั้งใจปักธงให้กลายเป็น Urban Active Zone แห่งใหม่ของคนเมืองสาขาใหม่นี้ออกแบบภายใต้คอนเซปต์ Experience Store ที่ให้ลูกค้าได้ทดลองเคลื่อนไหวและสัมผัสกีฬาได้จริงภายใต้พื้นที่กว่า 1,500 ตรมผ่านการจัดวางสินค้าตามหมวดหมู่กีฬาอย่างครบครันทั้งวิ่งปั่นจักรยานฟิตเนสโยคะแคมปิ้งเดินป่าอุปกรณ์กีฬาสำหรับเด็กเช่น inline skate หรืออุปกรณ์สร้างทักษะทางร่างกายสำหรับเด็กตามอายุต่างๆ ไปจนถึงอุปกรณ์สำหรับกิจกรรมในฤดูหนาวการออกแบบเน้นบรรยากาศโปร่งโล่งสบายและเข้าถึงง่ายพร้อมพื้นที่สำหรับทดลองใช้อุปกรณ์จริงเพื่อให้ทุกคนเข้าถึงการออกกำลังกายในบรรยากาศสนุกและเป็นกันเองนอกจากนี้ Decathlon ยังร่วมมือกับเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปิและกลุ่มคนออกกำลังกายในพื้นที่วางแผนจัดกิจกรรมกีฬาตลอดทั้งปีอาทิ Running Club ทีณสอนเทคนิคการวิ่งและรวมกลุ่มออกวิ่งหรือแคมปิ้งเวิร์กช็อปเพื่อสร้างพลังให้ย่านบางกะปิกลายเป็น Active Lifestyle Community ที่เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจและพลังบวก มิสเตอร์ดีเรนเชติกล่าวเพิ่มเติมว่า เรามองว่ากีฬาไม่ใช่เพียงอุปกรณ์หรือสถานที่ แต่คือเครื่องมือในการสร้างแรงบันดาลใจความสัมพันธ์และความสุขในชีวิตประจำวันการเปิด Decathlon สาขาเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปิ จึงเป็นก้าวสำคัญในการนำพลังของกีฬาเข้าใกล้ชีวิตผู้คน และทำให้ทุกคนรู้สึกว่ากีฬาเป็นเรื่องเข้าใจง่ายและเข้าถึงได้จริง Bring Sport Closer to People ที่ Decathlon กีฬาเล่นได้ทุกวัน